ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พี โอ เอ็น Thailand ที วี นะครับผม ในวันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับ กับเซิร์ฟเวอร์ Bed War ที่คุณเคยนะครับ กับโปรเจกต์ Bed War ที่ผมเพิ่งทำมาใหม่ๆนะ เป็นโปรเจกต์แรกนะ เป็นโปรเจกต์ Bed War มหาสนุกนั่นเอง ที่ผมขอทิ้งไว้หน่อย ผมไปลอกชื่อมาจากไหนก็คือ ลอกมาจากคุณคชา <laughs> ขอลอกหน่อยแล้วกันนะฮะ เพราะกูไม่รู้จะตั้งยังไงแล้วนะครับ ก็คืออยู่ใน Bed War แสนสนุกนะฮะ ของคุณคชากับ part หนึ่งของกูนะฮะ ก็จะไปลองนี้กันดีกว่า อาจจะเห็นว่ากูได้ที่อัดใหม่มานะฮะ ไม่รู้จะแหลกหรือเปล่านะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ปกคลิปอาจจะมีปกคลิปด้วย เออ ไม่รู้ ผมผมเพิ่งทำมา ปกคลิปผมไปดูเขาทำมา มึงจะว้าไปกูไหม เอาเช็ดเคแบบโซโล่ครับ อ่า เราอยู่ Bed War โซโล่ โอ้โห ไม่มีการ stop นะครับผม มัน stop ไม่ได้ครับผม ที่อัดโก ตัดแล้วตัดเลย ก็คือต้องไปตัดต่อเอง <laughs> กูขี้เกียจตัดต่อ เอากูโดนลงไปกูอยากตายนะครับ ก็ไปดูมหาสนุกเราจะเล่นกันประมาณ ถ้ามันไม่ยาวมากผมจะเล่นประมาณสองรอบนะฮะ มาเริ่มละ โอ้เช็ดแม่งเอ้ยเกือบโดนตก ไปไปไปเอาของกันเถอะ เราอยู่ในเบสบอลมหาสนุกอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับผม ผมผมไม่อยู่ใกล้กล่องเน็ตมาก มา อาจจะเบื่อๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เจอกับผมนานเลยนะครับ ก็กูไปเรียนนะฮะ ขอโทษทีละกัน ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆจังๆว่าจะอัดคลิปแบบอยู่ต้องอัดให้ได้ เออ ต้องอัดให้ได้ ไม่ใช่ครับผม ผมแค่อัดวันเล่นๆ <laughs> ผมอัดเล่นๆ ผมพูดจริง ผมแค่อัดเล่น เออ เล่นเสมือนแล้วกูก็งงไปแล้ว งั้นก็วางบล็อกไม่ได้ด้วย เตะ เตียงหายนะครับ มันเกิดอาการบั๊กหรือเปล่าไม่รู้ ผม มัน ผมเล่นทุกภาค เล่นทุกด่าน แม่งก็เตียงยังก็หาย กูยังเครียดอยู่แล้ว เนี่ย มันยังหายเนี่ย เตียงมันหายไปไหนก็ไม่รู้ แต่มันยังยังอยู่นะครับ มันต้องแบบใช้สุ่มแบบ เตียงอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสมาธิ เดี๋ยวมันต่ออ้อมมา ไอ้ห่า ตรงนู้นไม่มีครับผม มาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เหมือนเดิมครับ บั๊กใช้ธนูไม่ได้อยู่ดี เซิร์ฟออนไลน์ ทุกคนครับผม ทุกคนผม ผมว่าทุกคนแหละ ใช่ใช่ใช่ เนี่ยอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเพราะกูเปิดโปเกมอนอยู่นะฮะ มาเราแลกของไปเรื่อยๆอ่ะ นะก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ Bed War นะ เซิร์ฟเหมือนเดิมเออ นะ อะไรประมาณนั้น เย้ฮะ เออ ผมก็ เออ ผมรับทำสกิน สี่ ดี ด้วยนะครับผม รับทำสกิน สี่ ดี ไปดูคลิปหลังได้ ผมรับทำสกิน สี่ ดี แค่ส่งสกินมาให้ผมทาง ไลน์ พี โอ เอ็น Thailand ที วี ทักมาและกูให้เลย และส่งสกินมาให้ผมด้วยละกันนะ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ละกันนะ อ่า แล้วก็โปรโมท channel ผมด้วยละกันนะ ก็โปรโมท channel ให้ด้วยละกัน ถ้าใครอยากจะได้ intro เฮ้ย ถุย ใครถ้าอยากใครอยากได้สกินสามเฮ้ย เออ สกิน สี่ ดี ติดต่อมาทางผมได้ครับผม ผมไม่คิดเงินอยู่แล้ว คิดว่ามึงต้องโปรโมท channel ให้กูนั่นเอง What the fuck ชิบหาย เตียงแตกมานี่กูโหเลยนะ กรี๊ดเลยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด กรี๊ดมาก แดก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหสเต็กโคตรอร่อยอะไรเพื่อนจะต่อแข่งกับกูเหรอกูจะไปทุบเตียงมึงเลยไม่ได้มันอยู่ไกล What the fuck What the freak กูเครียดเลย นะครับ อ่าต่ออย่างนี้เลยกูไม่สนจะต่อไงอ๋อไม่รู้เล่นกี่คนด้วยในนี้ มันเล่นเกมกี่คนวะ มันไปกลางกันแล้วอ่ะโอ้ shit ไม่รู้ว่ากูจะต่ออย่างเงี้ย <laughs> เรื่องทำไมเรื่องกู ชิบพาชิบกายแล้วครับผม ผมว่าจะเอาไอ้ตัวบวกออกนะแต่ก็ไม่ได้ออกสักที กูเครียดเนี่ยเครียดแหละอ้าเย่เก้ต่อข้องเอาเอาต่อข้องเลย นึกว่ากูไม่ได้เล่นในคอมมาก่อนนะเว้ยกูต่อข้องมาก โอเค โอ้ shit มาเลยกูมาแล้ว โดก่อนคนแรกเลย พันธมิตรไหมเพื่อนพันธมิตรไหม มันไม่พันธมิตรกับผมอ่ะ มันพันธมิตรกับกูไหมกูจะตายแล้วโอ้ shit กูจะจำไว้กูจะไม่เป็นพันธมิตรอะไรกับใครทั้งนั้นละโอ้ยกูจะขึ้นไปยังไงเนี่ย คือความโง่ของกูเองที่ไปเป็นพันธมิตรกับมัน ตรงนี้มันก็ไม่เกิดแล้วครับผม มันไม่เกิดแล้วโอ้ shit มันไม่เกิดแล้วครับผม เนี่ยมันเป็นอาการบั๊กชิบหายขอท่าน ใครที่ทำ ไม่ใช่ใครที่ทำเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไปช่วยแก้บั๊กอะไรหน่อยก็แล้วกันนะกูขอร้องมึงละ <laughs> กูเกลียดใช้เหล็กทำบล็อก มันต่ออ้อมมาแล้วครับผมมันอ๋อมันต่ออ้อมมาเอาของ อย่างนี้กูก็โชว์เทพ เดี๋ยวเวลาโชว์เทพแล้วอือหือกูวิ่งเลย กูวิ่งเลย กูวิ่งเลย ไอ้เหี้ยนี่กำลังแลกของเลย เดี๋ยวมันก็ไม่อ้าว shit แม่ คือความโง่ของกูเอง What the freak อะไรอ่ะ โอเคโอเคโอเคตั้งใจแล้วผมจะตั้งใจเล่นละ โอเคแหมถ้ากูไม่ล่วงนะมึงโดนขุดล่วงไปเลยผ่าย เดี๋ยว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 เอาชิปชิปมันเข้าไปในแหลกนี่วะ เอาชิปกายเอาชิปกายเอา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 เชี่ยเอา What the hell โอ้ what the fuck ถ้ากูตัดต่อคลิปได้กูจะไปตัดต่อพี่ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน เอ้ย shit โอเคได้ละ เก็บของ ต้องการด่า สามเลย yes แต่อยากได้ที่ขุดมากกว่า ฮ่าทางโล่งทางโล่งโปร่งสบายให้ท่ากูเสร็จกูเสร็จมอง ไม่รู้กูคือใคร ทุกคนเรียกว่าเจมส์บอนด์รุ่นสอง กูมาเอาแล้วว้าวลูกจะกลับขึ้นไปยังไงช่างมัน เนี่ยช่างมัน กูไม่รู้จะขึ้นไปยังไงเหมือนกัน ช่างมันเนี้ย นี่ต่อต่อเสริม ต่อเสริมเติมแต่ง ไม่รู้มันออกไปหรือยังนะฮะ ออกไปแล้วมันออกไปแล้ว โอ้โดนทุบตายนี่เองกูก็ว่าอยู่มึงหายไปไหนโอ้ขอบคุณที่มึงยังยังอยู่นะ ยังยังยังอ๋อยังยังไม่แตก โอ้ยชิป มันกดไม่โดนครับผม ใครคนทำอ่ะเอ้ยชิป เฮ้ยอยากได้คู่ที่ขุดมากเลย เฮ้ยบั๊กอะไรวะเนี่ย กดหาตัว เอ็น พี ซี ไม่ได้ เออได้ละหาย ต้องการ pickaxe อืม pickaxe โหดก็ไม่เอาช่างแมน ดาบไม่ต้องละเอาเราต้องอ่านบล็อก บล็อกบล็อกบล็อกไม่ใช่หมานะฮะ <laughs> กูจะตัดต่อไม่ได้ตัดเดี๋ยวผม เล่นสดๆเลย แต่ไม่อัดนะ โอ้เช็ดมันมีใครเล่นบ้างเนี่ยโอ้สีฟ้าอยู่แต่ฐานครับผม กูจะไปเล่นสีส้มก่อนเลยเฮ้ยสีส้มโดนไปแล้วนี่หว่าช่างมัน <laughs> เอาละ เดี๋ยวมึงเจอที่ขุดกูขุดแน่ไอ้น้อง โอ้ถ้ากูลงไปกูโคตรโง่เลยโอ้เช็ดแม่ใครตบกู ให้เขาตบกูอ่ะ อ๋อมีคน add แล้วครับผมกูต้องไปแจ้งแอดมินแล้วล่ะครับผมมีคน add อ่ะมีคน add อะโกมันหายตัวได้ไอ้เชี่ย แมงโกมันหายตัวได้ควาย โอ้ เนี่ยเบสบอลมหาสนุก โคตรเครียดเลย ไม่สนแล้วกูแลก pickaxe อย่างเดียวเลยเนี่ยกูจะเป็นกูจะเป็นสายแท้ง สายแท้งทุบเตียง อ๋อสายแท้งมาไรน้องโอ้กูเห็นตัวมึงชัดเลยมึงล่องหนแล้วมึงบินได้ด้วย จะเป็นเรื่องที่เหี้ยมาก สีเขียวแม่งไม่ไปไหนนะครับมันอยู่แต่ฐาน ฮึม ฮึมฮึมฮึม คูคู กูแอบก่อน มันคงจะไม่เห็นผม แอบไว้แอบไว้ ภาวนาภาวนา มันไม่เห็นผม เสี่ยงมากเลยถ้าผมจะไปนู่นเสี่ยงเสี่ยง ภาวนาอย่าเพิ่งหมดนะเว้ยบล็อกอะ บล็อกอย่าเพิ่งหมดนะเว้ย นี่ไงเรียบร้อยกูคือสายเนียนเฮ้ยโดนกูลอยโอ้เช็ดแม่ โอ้อะไรวะเนี่ย เออนี่นี่นี่ตกทั้งคู่อ่ะแต่กูแต่กูไม่ตาย <laughs> ฮ่าฮ่า เขี่ย ก็ บอกแล้วอย่ามาเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเจมส์บอนด์ เจมส์ปอนนะเจมส์ปอนรู้จักปะ เฮ้ยเฮีย ขอด่าขอดาบหน่อยขอดาบหน่อย ดาบอย่างกากอ่ะเออจะได้แลก pickaxe ใช่ ไม่รู้แล้วกูไม่สน ไม่สนว่าจะเป็นสายแล้วนะกูจะไปบุกตีฐานคนอื่นอย่างเดียวเลยนะ <laughs> กูไม่มีด้วยเลยซ้ำไป เก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บแรกหน่อย อย่ามานะมึง มานี่กูฟาดเลยนะ เอาเปล่า ได้หมดเลยนะเพื่อน ลาก่อนชิบ อืมโอ้เช็ด โอ้ยมันโอ้เฮียเอ้ย ถือดาบไม่ทัน อี อีอะไรอะไรอะไร ตายอะไรวะอยู่ดีตายกูมึนกับมึงมากเลย ใส่กรอกก่อน <laughs> อ่านไม่รู้แล้วมึงเล่นอยู่กับใคร <laughs> ไม่รู้แล้วมึงเล่นอยู่กับใครขอบคุณที่ให้บล็อกกู <laughs> กูจะได้กลับฐาน เอาอือหือ ชิปกายนี่กูกันไว้เลย กลับบ้านแล้ว เอ้ยกลับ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 ไม่ใช่เก็บไม่ใช่เป็ดไอ้สัส โอเคได้โอ้โหได้ห้าอันดีดีดีผมต้องผมเอาอาหารก่อนตอนนี้ อาหารอาหารผมขอเค้กเลยละกัน yes เค้กเค้ก วางเลยอึ๊บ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 แดกแดกแดกกินกินกินโอ้อิ่มอร่อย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  แน่ หมอมันมีนี่บังกันอยู่มัน เราผมต้องการ pickaxe อย่างโหดเลย นี่ pickaxe อย่างโหดก็คือไอ้ห่านี่ <laughs> แต่ดาบกากไปหน่อย อ๋อเราจะไปขุดสีเขียวกันต่อแต่สีเขียวแม่งอยู่ตรงนั้นครับผม กูอยู่นี่โอ้มึงเอาดาบเหล็กมาจากไหนเยอะแยะวะ นี่อะไรล่ะ เอาตายเฉย เลือดกูก็เต็มนี่หว่าทำไมวะ เดี๋ยวเพื่อน เอาอีไอ้สัตว์นี่ ลาก่อนเอาพี่แอ๊กกูไป มึงลาก่อนเลย ไอ้ห่านั่นเนียนไอ้ห่านั่นเนียนเดี๋ยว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  เดี๋ยวมึงเนียนเหรอ มันเนียนวะครับผม มันเนียนอ่ะ จะเนียนมาตีหีบบ้านผม ไอ้ห่านั่นมึงออกจากบ้านมึงไม่รู้ซะแล้วมึงจะเจออะไรมึงออกมานะไม่รู้แล้วมึงจะโดนโทษโอ้ ทองก็ แต่ก็กลับบ้านได้แล้วครับผม <laughs> โอเคโอเคโอเค ผมกูผมเสี่ยงมากเลยผมจะแลกดาบไปสักอันหนึ่งก่อนแล้วกันแต่อันหนึ่งพอดีเลย อ่าแลกดาบไปสักอันหนึ่งก่อนเอาบัคเอาแลก แลกว่ะแนะ อืม โอเคได้ละครบชุดที่ผมอยากได้แล้วผม แต่ก็ไม่ได้ แต่ไอ้บล็อกมันก็ไม่ขึ้นให้ผมอ่ะ อืม โอเคมา กูเตรียมเลยอ่ะโดนแน่เรียบร้อยไปยังยัง มึงตายแล้วใช่ไหมโอเคน่าจะเรียบร้อยไปแล้ว ก็ยังไม่เห็นนี่หว่ามันน่าจะระดมตบกันอยู่ข้างใน โอเคโอเคโอเค เราต้องไป เอาทุนนะผม เนี่ย โอ้เช็ดผมก็บอกไปแล้วนะครับ ถ้าเอ่อผมรับทำสกีน สี่ ดี ฟรีนะ ก็ถ้าโปรโมทช่องให้ผมนะฮะ รับหมดเลย รับทำให้หมดเลยครับผม มาสกีนอะไร โอ้เชฟกาเอาโง่เองช่วยไม่ได้กูกลับแล้ว กูไม่รู้ กูไม่สน กูไม่สน มึงโด มึงโง่เอง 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 นี่ กินกัน จับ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  อืมอิ่มยอด ขอดาบหน่อยไม่ได้ เฮ้ยได้ได้ได้สี่อันพอดี เงียบไปพักหนึ่งเลย ผมดูวันพีซอยู่กำลังมัน <laughs> โอเคบล็อกขนาดนี้ก็น่าจะพอกับบล็อก ไม่มันไม่ต่อมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตก โอ้โห กูรอดมาได้ไง กูงงแป๊บ พี่โก้นะ <laughs> ไม่ใช่ละ อินอินอิน โอเคต่อไปเลย สีเทาโดนทุบไปแล้ว โอ้เช็ดโอ้เหล็กเพิ่ม อืม ผมต้องการแลกดาบครับผมเออผมต้องการแลก pickaxe อย่างโหดนะฮะ pickaxe อย่างโหด นี่ไง pickaxe อย่างโหด แล้วต่อไปแลกชุดครับผม ชุด ชุดไม่มีชุดแลกทองเลย บ้าเลยช่างมัน มา เราได้ชุดอย่าง เราได้ดาบอย่างเทพมาแล้วครับผม เหมือนจะสีเหลือง สีเหลืองโดนทุบไปนะฮะ ก็คือสีเหลืองมันไม่ได้เล่นครับ ไอ้ห่านั่นมันจะทำอะไรกับกู อืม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  ตาย <laughs> ขอบใจสำหรับไอ้นี่นะเพื่อน ไอ้นั่นนะผมต้องตามไอ้สีเทาแล้วก็ไปตบหัวมันนะ ไม่มีการคุมเตียงแล้วมันจะมาทุบกับผมแล้วครับผม เงียบเงียบ ตายแอ double kill อ่ะ รู้ด้วยใครเก่งครับผม กูเหลือมึงกับกูแล้วล่ะ ไอ้สีฟ้า เฮ้ย ชิปโอ้โหกูนึกว่ากูจะไม่รอดแล้ว ชิปกายครับผม ชิปกาย ตอนนี้กูต้องหาทรัพยากรจากใครวะเนี่ย ตอนไม่มีทรัพยากรบล็อกแล้วอ่ะ กูรู้นะครับผม กูจะดูทรัพยากรบล็อกจากตรงนี้ ดูทรัพยากรบล็อก ไปแล้วผม กูว่าต่ออย่างนี้มันไม่ได้เข้าท่าครับผม ไอ้ห่านั้นมันเนี่ยสายเนียนครับผม ไอ้ห่านี่แม่งสายเนียน มันต่อบ้านอย่างกับปราสาท <laughs> โอ้ shit guy กลับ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 ไม่ใช่เป็ดอีกแล้ว แล้วมันจะจบให้กูไหมเนี่ยถ้ามึงไม่บุกมาเนี่ย ถ้าผมต่อไปตรงนี้ได้ก็จะสบายครับผม นะ ขอแลกบล็อกหน่อยแลกบล็อกหน่อยบล็อกทุ่มทุนมากเลย กูต้องใช้บล็อกนี้ เอาน่าจะเอามากันบ้านแต่เราไม่ใช้ครับผม เพราะกูจะต่อไปนู่นนะ เอ้ยผมบอกไปแล้วนะอาจจะมีเสียงรบกวนฮะเพราะผมเปิดการ์ตูนพีทิ้งไว้นะก็มีคนดูอยู่เออไอ้น้องกูนี่ ไปไปเราต่อไปเงียบๆ ซี พี เซเว่น ไม่ใช่ไรบ้าถูกแล้วครับมันคือ ซี พี เซเว่น ต่อไป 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 ต่อไปหมดแล้วถ้าเราต่อถึงนั่นได้ครับผมเราผมก็สามารถบุกไปทุบเตียงมันได้นะ แต่มันเสียอยู่อย่างหนึ่งครับผมก็คือเหล็กกูไม่ drop แล้วครับผม เหล็กกูนะก็ไม่มีที่หาอะไรแลกทองเลยนะ เนี่ยมันไม่หาอะไรแลกทองไม่ได้เลยผมจะทำเป็นบล็อกเอ้ยนี่อะไร มี Ender Pearl ไหม อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ ไอ้นี่คืออะไร ที่ว้าวกับฐานป่ะ เนี่ยครับมันเป็นไอมาลออ่ะคืออะไรวะ คืออะไร งงแป๊บไอ้นี่มันคืออะไร ผู้ฟังแล้วมันก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้มันเอามาจากไม่ใช่แหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไม่ก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามาโย บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกตาตา ยี่คนฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกตะกาหรือว่าเลเก้ ตัดทางเรียบร้อย ก็คือว่ามันไม่ใช่ต้อง teleport กลับบ้าน คืออะไรวะ เนี่ยกูงงเนี่ย มันคืออะไร เฮ้ย กินครับ แหมกินได้ตลอดเวลาครับไม่มีหมดเลย ตอนนี้ ถ้าตกไปดิโคตรเสียดายของที่กูเก็บสะสมมา อาหารก็ไม่มีจะกิน ใช่เพราะกูไม่แลกอะไรมาเลย ต่อไปต่อไป ต่อไปอย่าเงียบครับผมอย่าให้มันเห็น ต่อไปเลย ต่อไปโอเคได้ละ นี่ นี่ มึงทุ่มทุนมากเลยมึงต่อมาเนี่ย ไม่ตีมึงหรอก ไม่แน่ เออก็ดูดบล็อกครับผม อันนี้บล็อกบล็อก นี่ไง ฮ่า สวัสดีจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้อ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 เฮ้ยชิบกาย กูโง่มากเลย อะไรฟ้าวัดดีเทลไอ้ห่าเอ้ยถ้ากูไม่ตกนะ ทุบไปละบ้า นี่ไง เอ้ยวู้ วู้กูชนะวู้ วู้วู้ชนะโอ้เย่ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะครับก็ part หนึ่งของเบสบอลมหาสนุกก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอสักสองเอ่อสักห้าสิบ sub แล้วกันเนาะเอ้ยห้าสิบไลค์ผมขอห้าสิบไลค์นะครับบอกไปแล้วนะครับถ้าใครอยากได้ skin สี่ D ก็ติดต่อมาทาง ไลน์ผม นะก็ PonthaiTV ติดต่อมาได้เลยก็เจอผมก็จะเป็นหน้า อืมเออเดี๋ยวผมตัดต่อให้ละกันมันจะอยู่เดี๋ยวผมตัดต่อก่อนลงนะฮะก็นะครับประมาณนั้นโอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย